สวัสดีครับ นอกจากเมือง Emerald Peak นะครับ จะมีบอสดำที่ drop เฉพาะเวลา 4 ทุ่มถึงตี 4ของในเกม มันยังมีจุด drop กล่อง skin นะครับ จุด drop นะครับ จะอยู่ตรงนี้เสมอนะ เข้ามามืดๆแต่เจอแน่นอนอะกล่องหนึ่งเนี่ย กล่องเนี้ย จะมีกล่องนี้นะครับ ที่ drop ตรงคอนเทนเนอร์ตรงนี้ แล้วก็มีกล่อง premium skin บางทีจะมี epic นะ จะเกิดทุกเช้าแล้วก็มืดนะครับ ลองเข้ามาดูครับ ผมเข้ามาดูเจอตลอดเลย ผมไปยิงบอสดำอะยิงเสร็จผมก็เข้ามาดูเดินเดินมาดูนะ จะมีครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็นเทคนิคการฟาร์มกล่อง skin ที่ง่ายๆครับผม เจอแน่นอน ก็สำหรับใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ